อยู่กับพระเอกท็อปธนาชัยครับพระเอกคนอำนาจเจริญครับ
เป็นเกียรติหลาย สวัสดีครับ
อยู่บ้านใดครับสวัสดีครับ
บ้านคึมข่าครับ อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ
ตอนนี้อยู่กับวง
ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
เราว่ามาอยู่จักปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่ 4ครับ ฤดูกาลที่ 4แล้ว
อ๋อครับ รับบทบาท
มาแต่ปีโควิด
รับบทบาทเป็นจั่งใด
เป็นตัวโกงตลอดเลยครับ เป็นดาวร้ายมาตลอดเลยแต่ปีแรกเข้ามา
อืม นอก ครับนอกจากที่เป็นศิลปินในระเบียบวาทะศิลป์ยังรับบทบาทหยังอีก
ก็
อ่า
เฮ็ดหลายหลายอย่างครับ แต่งกลอนรำแหน่ เฮ็ดตัวใดขาดก็ เฮ็ดได้ ท็อปเฮ็ดเบิดเลย
อืม
รับผิดชอบเอา
เฮ็ด
แนวมันมัก กลอนขาดก็เป็นพิธีกรสำรองให้เพิ่น
อืมอืม นอกจากแต่งกลอนให้ กับระเบียบเนาะมีวงอื่นบ่สิมาให้เราแต่งให้
ครับ วงอื่นน่ะสิเป็นวงเก่าครับ แต่ว่าวงอื่นที่เป็นวงใหญ่เลยนี่บ่มี เพราะว่าบ่ได้รับ มีตั้งแต่แบบน้อยน้อยเล็กเล็กน้อยน้อยเป็น เรื่องสั้นเรื่องย่อ สี่ฉากห้าฉาก ตามไลฟ์สดต่างต่างจั่งซี้ล่ะครับ
อืม ตอนนี้จักปีครับตอนนี้
28ครับ
28บัดนี้เราวางรากฐานอิหยังไว้แหน่บ้านเราเฮ็ดบ้าน ซื้องัวให้พ่อจักโต
<laughs> ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยล่ะครับ ก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดอก
เอ่อ
เพราะว่าภาระหน้าที่มันยังหลาย แนวที่ได้รับผิดชอบมันยังหลายอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าอันใดเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดไปก่อน
อืม
จั่งเรือนชานจั่งซี้ คันคือจั่งวัวจั่งซี้ก็ พ่อแม่เลาอยู่เลาก็บ่มีเวียกเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ก็พอได้ให้เลาได้เบิ่งได้เลี้ยงไป
อืม ที่จริงก็บ่อยากให้เพิ่นเลี้ยงดอกติ
ครับ บ่อยากให้เพิ่นลำบากดอก เพิ่นหั้นมักเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ
อืม อืม
ครับเพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นก็เลยว่าอยากหาแนวเฮ็ด สิแม่นเพิ่นบ่เลี้ยงวัวเพิ่นก็เฮ็ดแนวอื่นคือเก่า
บ่
ก็เลยว่าให้เพิ่นเลี้ยงวัวให้เพิ่นพอได้อยู่บ้าน บ่ได้ไปไสนะครับ
บัดนี้เป็นหยังคือต้องมาเป็นศิลปิน ซุมแนวแต่ก่อนพ่อแม่เคยเป็นบ่หรือจั่งใด
เป็นครับ เป็นมาตั้งแต่แต่ใดแต่ใดเลย เป็นหมอลำมาเบิดสาย
เออ
โดยสายเลือดก็ว่าได้ เป็นโดยสายเลือด
เออคร อบครัวมีจักคน ตอนนี้พ่อ
มีน้องสาวผู้หนึ่งครับ ผมเป็นลูกผู้ใหญ่ ท็อปเป็นลูกผู้ใหญ่ครับมีน้องสาวผู้หนึ่ง
อ๋ออืม อืม
เจ้าของเป็นลูกผู้ใหญ่ บัดนี้ก็ ความคันว่ามักเป็นหมอลำมันมักมาตั้งแต่น้อยพู้นล่ะครับ
อืม
แต่จำความได้ก็คือมักเลย รำเลย พ่อแม่ก็เป็น
อืม
แล้วเจ้าของก็ซึมซับมานำ
อืมฤดูกาลนี้เป็นจั่งใดอั่นคิวงานเรามันเรายาวส่ำใดของระเบียบตอนนี้
ตอนนี้ โอ้ แน่นครับ มีซุมื้อ มันจบอยู่ที่200กว่างานนี่ล่ะครับตอนนี้
อืม โอ้ข้ามไปปี67 68ไป
มีฮอด68พู้นครับ
68
จองไว้67 68ก็มี
อืมตอนนี้เราก็มีความสุขกับวงระเบียบวาทะศิลป์เนาะ
โอ้ย สุขแรง
บอกไป
<laughs> มีความสุข เอา มันสิว่าจั่งใดล่ะครับ มันส่ำเรือนส่ำซานเจ้าของแหม
อืม
ส่ำเรือนส่ำซานเจ้าของอยู่นี่มันก็ ผมเป็นคนอยู่ไสก็ลึงหั้น อยู่ไสก็ลึงหั้น แนวเข้ากับคนได้ง่ายครับ
อืม
อยู่ได้อยู่แบบสบายใจแหมครับ อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดอยู่นี่ ให้โอกาสครับ คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีท็อป ธนาชัยมื้อนี้คือกันครับ
อืม อืม เอามี อีหยังสิฝากถึง FC ของระเบียบวาทะศิลป์ของท็อปธนาชัยนะครับตอนนี้
ก็ฝากพี่น้อง FC แฟนๆนะครับติดตามระเบียบวาทะศิลป์นำแหน่นะครับระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนพี่น้องฝากติดตามทุกๆช่องทางบ่ว่าสิเป็นทางเพจ ทาง Facebook ของศิลปินแต่ละคนนะครับบ่ว่าสิเป็นเรือบ่ว่าสิเป็นตาท็อปธนาชัยหรือทุกๆทุกคนศิลปินทุกๆคนนะครับทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ทั้ง IG ทั้ง YouTube ทุกๆช่องทางพี่น้องติดตามได้เลยฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามระเบียบวาทะศิลป์พร้อมกับศิลปินทุกๆชีวิตในระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ
เอาครับเอาพระเอกท็อปธนาชัยนะครับคนหนุ่มเนาะอำนาจเจริญแล้วก็
ครับ
อยู่กับระเบียบวาทศิลป์มีคนมาจีบอีหยังบ่มีวงอื่นมาบ่
ติ <laughs> นี่มีผู้อยากได้อยู่บ่ล่ะ
ครับ เอาก็เป็นกำลังใจให้พระเอกท็อปธนาชัยนะครับเดี๋ยวเฮามีโอกาส
<laughs> ครับ
ได้นานๆที่กลับมาบ้านเกิดเทื่อนึงเนาะครับมันงานเพิ่นหลายนะครับก็
ครับ
มื้อนี้ก็คือสิหน้าตาเพิ่นตามนี้เนาะครับจัง
ครับ
มีโอกาสเราสิไปเบิ่งบ้านเพิ่นเนาะความเป็นอยู่ของเพิ่นเป็นจังไดเนาะคนอำนาจเจริญเฮาครับเอา
ครับ ครับ
ก็ฝากติดตาม ระเบียบวาทะศิลป์ฝากติดตามท็อปธนาชัยฝากติดตามลุงศักดิ์ประมวลนะครับเอาโอเคครับสวัสดีครับโอเคครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ